ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเดิม กับคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะชวนท่านผู้ฟังผู้ชมมาพูดคุย ถึงสภาวะการ กับราคาหมู หน้าฟาร์มณปัจจุบัน ทำไม ราคาหมูช่วงนี้ เป็นที่ตกต่ำนัก แล้วเกษตรกรอย่างเราๆ ท่านๆ จะหันไปทางใด แล้วก็ถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะต้องมาทบทวน ในการลงทุน ในการ ให้อาหารแบบประหยัด หรือแม้กระทั่งเสาะแสวงหา อาหารลดต้นทุน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความอยู่รอดของเราเองนั่นแหละครับ ก็คงจะไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง ส่วนสภาวะราคาหมู ที่มันจะมีแนวโน้มขึ้นหรือลงก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะปกติช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาลงของทุกๆปีอยู่แล้วล่ะครับไม่ต้องตกอกตกใจ แต่ปีนี้มันจะลงมากหน่อย แต่ก็ลงยาว ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะ นู่นแหละครับรอฟังดู หลังออกพรรษาว่าจะกระเตื้องขึ้นหรือเปล่า แต่ช่วงนี้ช่วงที่ขาลงนี้เราก็ หันมาปรึกษากันสำหรับคนเลี้ยงหมูนะครับว่าจะใช้วิธีใดในการลดต้นทุน ผมก็เห็นหลายๆท่านนะครับที่ใช้ สูตรอาหารการลดต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นการเป็นน้ำรำ มาผสมกับหัวอาหาร ตามสัดส่วน ซึ่งผมก็เคยทำคลิปแล้วล่ะครับว่าการทำ รำผสมหัวอาหาร จะมีสัดส่วนประมาณใดก็ลองไปสืบค้นดูนะครับใน เพลย์ลิสต์ที่ทำไว้ ซึ่งบางท่านตอนนี้ก็หันมานอกจากรำแล้วก็หันมาใช้ยีสต์ หรือว่ามันหมักยีสต์นะครับมาเป็น อาหารลดต้นทุน แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าเพราะว่า ประสบการณ์ของผมในการเลี้ยงหมูมาผมก็ไม่เคยใช้อาหารลดต้นทุนเลย ผมก็ใช้ อาหารเม็ดสำเร็จรูปมาโดยตลอด แต่ถ้าจะมีการลดต้นทุนตอนนี้ผมก็จะไปลดต้นทุน ให้กับ หมูแม่พันธุ์ โดยการผมก็จะทดลอง นะครับเอามาให้หมูแม่พันธุ์ แต่สำหรับหมูขุน ผมไม่อยากจะเสี่ยง หรือท่านใดมีประสบการณ์ก็แนะนำมาหน่อยนะครับเกี่ยวกับการลดต้นทุนใช้อาหารลดต้นทุน ผมไม่อยากเสี่ยงเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ผมเข้าใจดีนะครับว่าการใช้อาหารลดต้นทุนนั้นมันก็ย่อมมีดีแล้วก็มีด้อย มันเปรียบเสมือนเหรียญสองด้าน อาหารลดต้นทุน อาจจะทำให้หมูเราโตช้า มันก็เป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ เราเคยขุนสี่เดือนโดยใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปเนี่ย น้ำหนักก็ร้อยกิโลอัพขึ้นไป แต่ถ้าเราใช้อาหารลดต้นทุน ยกตัวอย่างง่ายๆครับใช้มันหมักยีสต์ นำผสมกับอาหารก็ลดต้นทุนไปได้เกือบครึ่ง นะครับ แต่เวลาระยะการขุน มันอาจจะจากสี่เดือนเป็นห้าเดือน อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่ชัวร์เพราะว่าผมไม่เคยได้ใช้ แต่ถ้าท่านใดมีประสบการณ์ก็แนะนำมาหน่อยนะครับว่าจะจริงไหม คือเรื่องเวลาเนี่ยผมจะพีคมากเลย เพราะว่าเราเลี้ยงเอาทุนต่อทุนงวดชนงวดเนี่ย ถ้ามันเลื่อนไปสัก นิดหนึ่งเนี่ยแม้แต่เวลาจับเนี่ย เลื่อนเวลาจับเนี่ยผมก็ใจแป้วนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าการเลี้ยงหมูเราเราอย่างบ้านๆของเราเนี่ยโดยเฉพาะมือเล็กๆใหม่ๆ นะครับ หรืออย่างพวกเลี้ยงเล็กๆอย่างพวกผมเนี่ยอย่างผมเนี่ย การที่จะ ยืดเวลาในการจับนะ มันก็ย่อมหมายถึงว่าทุน นะครับที่จะมาต่อที่เราเคยวางบล็อกไว้แล้วว่างวดชนงวด ถ้ามีกำไรนิดหน่อยคือเดือนละชุด และทีนี้ถ้าเรายืดออกไป มันก็จะ เป็นการเพิ่มภาระ ในการควักทุนออกมา ทดแทน นี่จึงเป็นประเด็นที่ควรพินิจพิจารณานะครับสำหรับคนที่เลี้ยง หมู เป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก แต่ผมก็ไม่ห่วงหรอกครับสำหรับคนที่เลี้ยงมานานๆเลี้ยงมาหลายปีจนถือว่าเป็นผู้ชำนาญแล้วก็ ยังไงก็ต้องเอาตัวรอดได้แหละนะ นะครับ ผมก็ยังคิดว่าผมจะเอาตัวรอดได้เลย แต่สำหรับ การที่จะมาทบทวนใช้อาหารลดต้นทุนนั้นผมยังมี ประเด็นคาใจอยู่ก็คือผมยังไม่กล้านะครับผมไม่กล้าที่จะทดลอง ก็ลองลองฟังดูนะครับถ้าใครเคยทดลองแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อย แต่ผมจะใช้เทคนิค ในการลดต้นทุนเอาผมจะเอาเทคนิคมาใช้ ก็คือผมจะไปศึกษาว่าหมูแต่ละรุ่น แต่ละอายุเนี่ยเขาจะต้องการอาหารประมาณเท่าไหร่ต่อวัน ที่ให้เพียงพอ อย่าลืมว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะใช้ ให้กินแบบบุฟเฟ่นะครับกินแบบบุฟเฟ่ ทั้งๆที่รู้ว่าหมูรุ่นนี้เนี่ยอย่างรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะกินได้ไม่เกินวันละสองกิโลหรอกครับ สองกิโลครึ่ง เป็นอย่างมาก ตามปกติของเขานะครับ พอเพียงต่อการอยู่รอด แต่ผมก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือจะพยายามขุนนะครับต้องเข้าใจครับว่า ขุน คำว่าขุนก็คือ บังคับให้เขากินให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะ กินได้นะครับ เพื่อให้เขาโตไว ทันขายภายในสี่เดือน แต่ตอนนี้ผมก็จะมาลดลง อย่างรุ่นนี้เขากินได้ไม่เกินสองกิโล สองกิโลครึ่งผมก็จะให้กินประมาณนั้นแหละครับ สองกิโล นะครับต่อตัวไม่เกิน แล้วก็ใช้สูตรอาหารที่มีโปรตีนน้อยลง ตาม อัตรา ที่เขาบริโภคได้อย่างรุ่นนี้ก็กินได้แล้วครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งมันก็จะลดลงแต่ไม่มากเหมือนคนที่ใช้อาหารลดต้นทุนนะครับ แต่ก็พอจะอยู่ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมจะมาพูดมา คุยกับท่านผู้ฟังผู้ชมว่าถึงเวลาแล้วยังครับที่เราจะ หันมาใช้วิธี ที่เรา จะลดต้นทุน สำหรับผมผมไม่ได้ใช้วิธีที่ ใช้อาหารลดต้นทุนเลยทีเดียวผมจะลดต้นทุนโดยการลดปริมาณอาหารลงแต่จะเพิ่มระยะเวลา เพราะผมเคยได้ยินมาว่า คนเฒ่าคนแก่นะครับบอกมาซึ่งก็เป็นจริงนะครับ หมู ถ้าเราขุนเดือนสองเดือนแรกนี้อย่างเต็มที่เนี่ยเดือนที่สามที่สี่แล้วก็ให้น้อยลง เขาก็จะเริ่มโตพอเขาอยู่ตัวแล้วเขาก็จะโตไปเรื่อยๆถ้าหมูไม่เป็นไข้นะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ออดไม่แอด ก็คงจะประมาณนี้แหละครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม ก็คงจะ ไม่รบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมไปมากกว่านี้หรอกครับ ฝนก็เริ่มตกแล้ว ช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วฝนมาอีกแล้ว ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆเทคนิคดีๆก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับผมทำไว้หลายคลิปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี ทุกๆท่านแล้วก็ขอจงประสบผลสำเร็จนะครับและก็ขอปรารถนาภาวนาให้ราคาหมูดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ